นี้ยังยังพอมีอยู่นะคะ ใช้ได้อยู่ เก็บไปค่ะ อันนี้กับดอกนี้ โอเคอยู่ค่ะ นี่ได้ เอาแค่นี้ก็เอา ดูค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ หลบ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  หลบภูมิอากาศหน่อยค่ะ เผื่อพายุมาแรงเขาก็จะไม่เสียหายนะนี่ หนาวมากเขาก็ยังหลบอยู่ใต้ซอก อันนี้คือเห็ด เห็ดนะคะ เห็ดเอาตัวรอด เพื่อนคะดูค่ะ ดูดู ดูเขาเกิด <laughs> สีเดียวกันหมดเลย นี่ค่ะ อุ้ย เดินดูค่ะ เดี๋ยวนี่ก่อน ดอกนึง ถ้า ถ้าเขามีขึ้นดอกสองดอกอะไรเงี้ย ก็แสดงว่าใกล้ๆเนี่ยมันก็จะมี มัน มันเชื้อเห็ดมันจะขึ้นใกล้ๆกันนะคะ ถ้ามีเชื้อมันก็จะขึ้นนะคะ จะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ <laughs> เราเกือบจะไปแล้วเชียวนี่ เพื่อนๆดูสิ ถ้าทิ้งไว้อีกหน่อยก็ได้นะ แต่ว่าเรา เราเก็บเลยดีกว่า ทิ้งไว้กลับมาก็คงไม่มี <laughs> จริงไหม ขาเหลืองใช้ได้เลยค่ะ เก็บจ้า เก็บ นี่จ้า ขาเขาเหลืองใช้ได้ทีเดียว ขาไม่เล็ก อุ้ย กำ กำเยอะไปค่ะ เอาแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเละไปใหญ่ <laughs> นะคะ นี่จ้า ที่เดียวกันนี้แหละค่ะ อยู่รอบต้นสนนะคะ นี่จ้า รอบต้นสน ขาเล็กหน่อยแต่ว่าโอเคอยู่ค่ะ ยอมเดียวกันเลยจ้า นี่ค่ะ มีอยู่ค่ะ ตัวนี้ต้นสนต้นนี้ก็ขึ้นค่ะ เดี๋ยวดูต่อ นี่จ้า ต้นสนต้นนี้มีขึ้นอยู่จ้า แต่พอได้อยู่ เดี๋ยวหาไปก่อน หาก่อน นี่ อันนี้ก็ใช่จ้ะ แต่เหมือนเนี่ยเขาเน่าอะค่ะ เน่าแล้ว เน่าเน่าเน่า เพราะอากาศเย็นค่ะ อากาศเย็น แถวนี้ก็มีอยู่จ้า แต่มันกำลังขึ้นเล็กๆค่ะ แต่ดูแล้วจะสู้หนาวไหวไหม เนี่ยจ้า ดูแล้วจะสู้หนาวไม่ไหวนะคะ เขาก็เอาพอที่หยิบได้ค่ะ มันเล็กเกินไป อันนี้พอหยิบได้จ้ะ อันเนี้ย เห็ดหนาวแล้วค่ะ เห็ดหนาว นี่ค่ะ นี่จ้า ดูค่ะ กำลังโตเลยจ้าตรงนี้ แต่ว่าขานี่โอเคเลยจ้ะ นี่จ้ะ ขาเหลืองเหลือง แล้วก็เวลาเราจะอบแห้งเราก็จะแยกเล็กๆอย่างเงี้ยไว้อะค่ะ ไว้แบบ เดี๋ยวว่าจะแกงสักถ้วย เอาไว้แกงอะไรอย่างเงี้ย นี่จ้า มีอยู่จ้า อุ้ยนี่ไงนี่ไง เพื่อนๆคะ ดูตรงนี้ทำไมเป็นสีนี้ไป <laughs> เห็ดทัดตรงนี้ทำไมเป็นสีนี้ไป นี่เหมือนกัน อุ้ย มีเสียด้วยค่ะ ขานี่โอเคเลย เปราะมากเลยค่ะขา จ้า ตรงนี้สีขาว อุ้ยเน่าค่ะเนี่ยเห็นไหม นี่ค่ะ เขาเน่าค่ะ ดอกนี้ไม่เน่านะ ทำร่วง <laughs> เห็นไหมคะ เขาเป็นสีขาวๆ เพื่อนๆคะ มีหนังไก่ ดูเลย อืม หนังไก่ค่ะ นี่แน่ สองดอกเลย งามเงือดเลยค่ะ สองดอกก็โอเคจ้า จ้า สามดอก อืม ขานี่ โอ้โห นี่นี่นี่หลายดอกเลย ทำไมว่าสามดอกอะจ๊ะเธอ <laughs> นี่ คือเห็ดกับใบไม้เนี่ยมันใช่เลย สีเดียวกันเลย อืม เหมือนเด็ด นี่ค่ะ เราเจอแต่ แต่เห็ดเนี่ยค่ะ เนี่ย เห็ด เห็ดปะการัง เห็ดสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลมแรงมากเลยวันนี้ เราเห็นอะไรแล้ว มาดูมาดูเลย เรามาดูเลยค่ะ ว่าใช่ไหม นี่ไง นี่ไง ใช่เลย นี่ค่ะ เห็ดเหลืองค่ะ นี่อีกใช่เลย นี่ใช่เลย อู้ย ตรงนี้หลายดอกเลยค่ะ นี่เพื่อนๆค่ะ นี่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  อู้ย หลายดอกเลยค่ะ นี่เราให้ผู้ชายเก็บนะคะ วีซ่า ฟีน ว้าว วายตฟีน นี่ค่ะ อุ้ย อยู่ตรงไหนแสดงตัวด้วยนะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ว้าว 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 นี่จ้า นี่จ้า นี่ไง นี่จ้า นี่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  <laughs> โอ้ เพื่อนๆดูสิคะ <laughs> นี่นี่นี่ฝรั่งเจอนะคะ อู้เยอะแยะเลยค่ะเพื่อน เก็บค่ะเก็บ
Men de är små.
อืม มันจะโอเค นี่จ้า เขาบอกว่ามันเล็กนะเธอ ก็เลยว่า เออ มันก็โอเคอยู่นะ ได้ ได้ เยี่ยมเลย มีอีกไหมคะ เพื่อนๆคะ ดูดูดู เป็นทางเลยจ้า อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่นะ เนี่ยค่ะ อู้นี่ค่ะ เป็นทางยาวเลยจ้ะ เห็ดหนังไก่จ้า อู้นี่ เยอะเลยค่ะ เก็บจ้ะ ก้อนเล็กๆ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน มันอยู่ใต้ร่มเลย มันอบอุ่นนะ ว่าไปแล้วอ่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยจ้ะ ก็ให้ให้แกเก็บใส่ถุง <laughs> โอ้ย พังหมดเลย พังหมดเลย <laughs> โอ้ย funkar inte den วะฮะ โอเค นี่นะจ๊ะ ก็ <laughs> เก็บแบบเนี่ยอยู่ใกล้กันเลยกับเห็ดที่ไม่กินนะนะฮะ <laughs> เพื่อนๆดู อุ้ย ดูสิ วันนี้แหละกำลังอร่อยเลยค่ะ โอ้ย นี่จ้า เอาไปแค่นี้เลยค่ะ โอ้ยยังไงนะขี้เกียจมุดจังเลยเอาแค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เอาเก็บมาแล้วอยู่ไหน เดี๋ยว <laughs> เพื่อนๆ เรานึกว่าเห็ดทรัส <laughs> มันกลายเป็นเห็ดพิษ <laughs> แต่ว่าอันนี้ใช่เลย ใช่เลย นี่ค่ะ ใช่เลยจ้า ขายาวยาวค่ะ ดูแล้วกัน นี่อีกค่ะ โอ้ยกำลังเปื่อยเลยจ้ะ พูดเหมือนกำลังแกงเลย แต่บันดาบันดานะ Det här också. นี่ค่ะเพื่อนๆ พอได้อยู่นะนี่ ว่าไปก็ สองดอกถ่ายไปก่อน ไปเพื่อนๆดู โอ้ยตกลงเห็ดกับ คือเห็ดกับใบไม้ <laughs> วันนี้หาเห็ดยากมากเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าเราไม่สามารถแยก ใบไม้กับเห็ดออกจากกันเลยค่ะ